ค่ะ
มาดูโควิดกันต่อนะครับดูตัวเลขของโลกรวมนะครับวันนี้เช้านี้เนี่ย504 ล้านคนเนี่ยนะครับ504,654,191 คนและที่ติดเชื้อกันมาเสียชีวิตก็6,222,737 ศพ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูตัวเลขที่ประเทศที่ติดเชื้อตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยประมาณ 400,000 ไม่ถึง 500,000 นะทั้งโลกเนี่ยรวมกันเนี่ย224 ประเทศใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ถึง 500,000 คนแล้วแปลว่าตัวเลขตอนนี้ของโควิดเนี่ยทั่วโลกสถานการณ์มันดีขึ้นมากๆอ่ะ
อืม
มันมีแต่ปัญหาอยู่ไม่กี่ประเทศอย่างเช่นนะที่จะให้ดูเนี่ยนะที่ยังติดเชื้อกันหลักหมื่นอย่างรัสเซียนะครับรัสเซียเนี่ย 10,263 ฝรั่งเศสเนี่ย 86,650 นะครับเยอรมนี 26,716 นะครับเกาหลีใต้ 93,001 คนนะครับอิตาลี 51,993 คน แล้วก็เวียดนาม 14,660 คนญี่ปุ่น 47,009 คน แล้วก็ออสเตรเลีย 32,527 คน
ค่ะ
นะครับประเทศไทย 17,775 คนนี่คือตัวเลขที่เป็นหลักหมื่น
อืม ค่ะ
นอกนั้นไม่ถึงหมื่นแล้ว
ใช่
ตัวเลขลงไปมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขตอนนี้ เราก็ยังสูงอยู่ถ้าฟังจากคุณหมอพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าประเทศอื่นเขาอาจจะปล่อยติดกันเยอะ
อืม อืม เขาปรับมาตรการไปแล้วเออใช่ค่ะ
มาตรการยกเว้นนะ แล้วก็เกิดพอติดปั๊บเกิดภูมิใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยบอกว่าไม่เอาอะปล่อยให้ติดกันแล้วเกิดภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม ยัง
ภูมิป้องกันเนี่ยนะครับไม่เอาเราป้องกันดีกว่า
มันต้องมีข้อมูล
แล้วไปสร้างภูมิด้วยการฉีดวัคซีน
ค่ะต้องดูข้อมูลตัวเลขของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะสอดรับกันแล้วก็บางประเทศเนี่ยไม่ถึงพันก็มีนะคะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ใช่ตอนนี้ติดกันน้อยๆแล้วนะครับนะ
ค่ะ
ของเราวันนี้เป็นไงน้องจิมมี่
ของเราวันนี้นะคะตัวเลขทุกตัวเลขลดลงแนวโน้มลดลงหมดยกเว้นตัวเลขที่หายป่วยเพิ่มขึ้นถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะวันนี้ตัวเลขหายป่วยนะคะ 25,910 คนค่ะหายป่วยสะสมตั้งแต่ปีใหม่อยู่ที่ 1,645,939 คนกำลังรักษาตัวอยู่ 205,514 คนค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้อย่างที่มีบอกค่ะ RT-PCR ของเราลดลงนะคะ วันนี้ 16,994 คนเป็นติดเชื้อในประเทศ 16,918 คนค่ะจากต่างประเทศ 76 คนส่วนผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ค่ะตัวเลขอยู่ที่ 1,823,518 คนเสียชีวิตวันนี้ลดลงจากเมื่อวานนะคะ4 คนวันนี้เสียชีวิต 124 คนค่ะส่วนช่องสีน้ำเงินนะคะที่เรายังคงจ้องจับตามองอยู่คือผู้ป่วยปอดอักเสบค่ะรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ 2,123 คนเฉลี่ยจังหวัดละ 28 คนอัตราครองเตียง 26.7 ค่ะ แล้วก็ RT-PCR บอกไปแล้วส่วน ATK เรามาดูข้อมูลกันค่ะวันนี้ RT-PCR ลดลง ATK ก็ลดลงค่ะ ATK วันนี้ 276 นะคะ ถ้ารวม 2 ยอดค่ะพี่ถนอมของเราต่ำกว่า 30,000 นะ วันนี้รวม RT-PCR กับ ATK อยู่ที่ 25,270 คนค่ะ ลดลงจากเมื่อวาน 6,122 คนเลยค่ะ ถ้าเป็นข้อมูล 2 ยอดมารวมกันนะ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีค่ะ
ครับก็ตัวเลขตอนนี้ก็ถ้ามันเป็นจริงดังว่าเนี่ยนะคือช่วงนี้เรามันเป็นช่วงของสงกรานต์ไง
ค่ะ
คนอาจจะไม่ได้ไปตรวจ RT-PCR หรือเปล่า
อาการยังไม่ออกไหม
นะครับหรือว่า ATK ก็ไม่ได้ตรวจ นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยพอไม่ตรวจปั๊บตัวเลขยอดรวมทั้งสองตัวมันก็เลยลดต่ำลงมาซึ่งดู ทีมงานไปดูเส้นกราฟนะครับ
ค่ะ
ดูเหมือนเป็นสัญญาณที่ดีเส้นกราฟ3เส้นนะ3ช่องนะ เนี่ยนะครับดูช่องแรกนะเห็นไหมจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยนะครับก็กราฟลงมาซึ่งสวนทางกับจำนวนผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจ
ใช่ค่ะ
นะครับเห็นไหมที่สูงขึ้นแล้วก็เสียชีวิตก็ที่เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ ผู้ป่วยปอดอักเสบ พอเขาอักเสบมากๆ อาการหนักเขาก็จะต้องมาใส่ท่อช่วยหายใจ แนวโน้มมันก็จะสอดรับกัน
ก็สอดรับกันไปแต่ว่ามันย้อนแย้งกับจำนวนผู้ติดเชื้อที่ลดลง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูว่าเนี้ยนะครับ วันที่18 19 20 21 22ประมาณเนี้ยนะครับดูว่าตัวเลขมันจะขึ้นกลับมาขึ้นอีกไหม
ถึง 24 ค่ะ
ถ้าไม่กลับมาขึ้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นสัญญาณที่ดีแต่ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยเอาว่าสงกรานต์นี้มีคนเชื้อติดกันแน่ ไปติดกันแน่เพราะบางที่เล่นกันแบบไม่มีหน้ากากเลยอะเล่นกันจริงๆจังๆเหมือนปกติอะ
ค่ะ
ไปสัมผัสกันมาเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวเลขผมค่อนข้างแน่ใจว่ามันจะสูงขึ้นแน่ๆ แต่ว่าถ้าพอสูงขึ้นแล้วเราคุมมันได้ไหม หลังสงกรานต์เนี่ยถ้าคุมมันได้มันก็จะเป็นตัวช่วยแต่ถ้าคุมมันไม่ได้มันก็ต้องขึ้นไปต่อ
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปต่อมันจะขึ้นไปถึงไหนก็ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเคยคาดการณ์ขึ้นไปยังไงก็ขอให้ระบบบริการทางการแพทย์เนี่ยรองรับได้ก็แล้วกัน
รองรับ ค่ะ
นะครับ ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ที่ตอกย้ำกันก็คือว่า128รายเมื่อวานเนี่ยสูงสุดไหม128รายเนี่ย เท่าที่เคยสูงมาเนี่ย
128 ราย ใช่ค่ะพี่ถนอมสูงสุด
เท่าที่เคยติดเชื้อรอบหลังเนี่ยนะ
ค่ะ
128รายสูงสุดนะครับเมื่อวานเป็นชาย72หญิง56เป็นคนไทย126รายเมียนมา1อีก1รายไม่ระบุสัญชาตินะครับ อายุเฉลี่ย78ปีน้อยสุด3ปีนะครับมากสุด95เสียชีวิตเร็วสุดรักษาอยู่5วันนานสุด39วัน แล้วก็พบติดเชื้อวันที่เสียชีวิตเลยแล้วก็ตรวจเชื้อเนี่ยนะ
ค่ะ
17รายนี่ก็สูงอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็ 98% ก็608ละ 98% นะครับที่ติดเชื้อกันอยู่
ค่ะ